สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสระออกัน ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ไปกันเลย ก กสระอ กอ ก อีกครั้งนะคะ กอ ก คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ต ตสระอ ตอต อีกครั้งนะคะ ตอต คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ค คอสระอ คอคอ อีกครั้งนะคะ คอคอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ งอ งอสระอ งอองอ อีกครั้งนะคะ งอองอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ รอ รอสระอ รออรอ อีกครั้งนะคะ รออรอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ทอ ทอสระอ ทออทอ อีกครั้งนะคะ ทออทอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ยอ ยอสระอ ยออยอ อีกครั้งนะคะ ยออยอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ซอ ซอสระอ ซออซอ อีกครั้งนะคะ ซออซอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ นอ นอสระอ นออนอ อีกครั้งนะคะ นออนอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ รักนะ